ครับวันนี้ มาดูครับเกมเริ่มแล้วเป็นของชัยนาทยูไนเต็ดครับเสื้อเขียวเริ่มเคลียร์ลูกเริ่มเล่นก่อน ยกไปก่อนเลยติดไม่ผ่านครับ ลูกดี เจ้าตาลูกดี โอ้โหลูกดี จังหวะ 50-50 ครับเจ้าตาล แล้วจุดโทษเลยครับจังหวะนี้ มาดู จะโชว์สุดยอดได้ไหมเจ้าตาลดวลเดียวกับชัยนาท เจ้าตาลโอ้โหไปถูกทางครับโอ้โหนิดเดียวครับเจ้าตาลไปถูกทางครับ ตั้ง จาเริญศักดิ์ ลูกนี้ยกไป ยังเบียดแย่งกันอยู่ลูกนี้โอ้โห ลูกนี้เอาแล้ว เอาแล้วครับ ลูกนี้ เอาแล้วครับแม่นายเขตหรือนอกเขต ต้องมีจังหวะฟาวกันแน่นอนแล้วครับจังหวะนี้ กรรมการไปถามครับ กรรมการไปถามไลน์แมนอยู่ครับ แน่นอนครับ ฟาวแน่นอนครับ ลูกโทษครับลูกโทษครับต้องบอกแล้วผมมองว่าอยู่หน้าบอลครับแล้วมีปะทะกันครับอยู่หน้าบอลครับ อยู่หน้าบอลครับเพราะว่าจังหวะที่เราเห็นนี่อยู่หน้าบอลครับ ได้ฟังครับว่า เอาแล้วครับดี ใครมาใกล้ๆได้เหลืองด้วยครับ เหลืองแดงเอาแล้วครับ โอ้โห เอาแล้วครับ ตัวผู้เล่นของชัยนาทยูไนเต็ด น้อยกว่าหนึ่งท่านแล้วครับแล้วเวลาเยอะเลยครับ ปิดของเรา มาดิ มาดิลูกนี้ โอ้โห มาดิ ไม่ได้ครับลูกนี้ จาเริญศักดิ์มาที่ปกเก้าขึงอย่างเดียวแล้วครับมาดิสำลียูไนเต็ดของเราปกเก้าส่งกันวิโอ้โห โอ้ ปกเก้าปกเก้า ปกเก้า 1-1 1-1 1-1โอ้โหสุดสวย
สระบุรียูไนเต็ดทำประตูตีเสมอเป็น1-1จาก
สุดสวยจริงๆ 1-1 ครับ เท้าขวา เท้าขวาล้วนๆครับ
มีสติ
ปกเกล้ามีสติครับโอ้โห แล้วยังบอกว่ามีเวลาเยอะครับ แฟนคลับ FC สระบุรียูไนเต็ดทุกท่านครับ แล้วก็หมดเวลาครับ
หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาหลัง
แบ่งแต้มกันไปครับ